ถูกลูกแท้ๆปฏิเสธไม่ให้พักด้วยแต่ใครจะคิดว่าเด็กกำพร้าที่เธอเก็บมาเลี้ยงจะกลับมาพร้อมความลับที่ทั้งหมู่บ้านต้องน้ำตาซึมฝนตกโปรยปรายลงมาบนหลังคาสังกะสีเก่าที่ขึ้นสนิม หญิงชรานั่งตัวสั่นอยู่ตรงระเบียงไม้ไผ่ของบ้านเก่า เธอหอบกระเป๋าผ้าใบเล็กๆที่มีเสื้อผ้าเพียงไม่กี่ชิ้น น้ำตาไหลเมื่อได้ยินเสียงลูกชายพูดว่า แม่ครับผมไม่มีที่ให้แม่อยู่แล้วนะ หัวใจของหญิงชราแทบแตกสลาย เธอไม่คิดว่าลูกชายที่อุ้มชูมาตลอดชีวิต จะพูดคำเหล่านี้ออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชาเช่นนั้น หญิงชราก้มศีรษะรับคำโดยไม่ปริปาก เธอเดินออกจากบ้านไปท่ามกลางสายฝนที่เย็นเฉียบ สองขาเปลือยเปียกน้ำและเต็มไปด้วยโคลน แต่เธอก็ยังคงเดินต่อไปอย่างไร้จุดหมาย จนกระทั่งเสียงร้องไห้เบาๆดังขึ้นจากพุ่มไม้ข้างทาง หญิงชราหยุดและมองไปเห็นเด็กชายตัวเล็กๆนั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่ เด็กคนนั้นสวมเสื้อขาดๆและไม่มีรองเท้า ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความหิว หญิงชราก้าวเข้าไปช้าๆ ยื่นมือที่สั่นเทาออกไปสัมผัสหัวเด็กเบาๆ ลูกอยู่คนเดียวเหรอ เธอถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เด็กชายพยักหน้าทั้งน้ำตา หนูไม่มีบ้านครับไม่มีใครเลย คำตอบนั้นทำให้หัวใจของหญิงชราสั่นสะเทือน เธอลูบหัวเด็กและพูดเบาๆว่า ถ้าอย่างนั้นไปอยู่กับยายไหม ตั้งแต่นั้นมาทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันในบ้านไม้เก่าหลังเล็กๆ หญิงชราแบ่งข้าวคำสุดท้ายให้เด็กเสมอ แม้ในวันที่เธอหิวจนท้องร้องก็ตาม ทุกเช้าเธอตื่นแต่เช้าไปเก็บผักปลูกข้าวและทำขนมขายในตลาด ส่วนเด็กชายก็ช่วยแบกตะกร้าและยิ้มให้ยายอย่างอบอุ่น ปีแล้วปีเล่าเด็กชายคนนั้นเติบโตขึ้นท่ามกลางความยากจน แต่เต็มไปด้วยความรักที่ไม่เคยขาดหาย จนกระทั่งวันหนึ่งมีรถหรูคันหนึ่งจอดหน้าบ้านไม้เก่า ชายในสูทสีดำก้าวลงมาพร้อมผู้ชายอีกคนที่น่าคุ้นตาอย่างประหลาด หญิงชรานั่งนิ่งอยู่ตรงระเบียง หัวใจเต้นแรงเมื่อเห็นชายหนุ่มที่ก้าวออกมาจากรถ เขายิ้มทั้งน้ำตาก่อนจะคุกเข่าลงตรงหน้าเธอ ยายหนูเองครับเด็กคนนั้นที่ยายเก็บมาเลี้ยง เสียงรอบตัวเงียบลงเหลือเพียงเสียงลมหายใจที่สั่นไหวของทั้งสองคน หญิงชราตาเบิกกว้างมือสั่นเทาก่อนจะเอื้อมไปแตะใบหน้าของชายหนุ่ม ความรู้สึกอบอุ่นไหลท่วมเข้ามาในหัวใจ เธอไม่รู้เลยว่าเด็กกำพร้าที่เธอเคยเก็บมาเลี้ยง ตอนนี้กลายเป็นคนที่ทั้งหมู่บ้านพูดถึงในฐานะมหาเศรษฐีหนุ่มใจบุญ ชายหนุ่มกุมมือของหญิงชราแน่น น้ำตาไหลลงบนมือที่เหี่ยวย่นและเต็มไปด้วยรอยแผลจากการทำงานหนัก ยายครับถ้าไม่มียายวันนั้นผมคงตายอยู่ข้างถนนไปแล้ว เสียงของเขาสั่นแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ หญิงชรามองชายหนุ่มด้วยสายตาไม่อยากเชื่อ หนูเป็นยังไงบ้างลูก เธอพูดช้าๆน้ำเสียงสั่นสะท้าน ชายหนุ่มยิ้มผ่านน้ำตา หนูโตแล้วครับยายหนูมีทุกอย่างเพราะคำสอนของยาย เขาหยิบกล่องไม้เล็กๆจากกระเป๋า เปิดออกช้าๆภายในคือกุญแจบ้านหลังใหม่และเอกสารที่ดินผืนใหญ่ หนูอยากให้ยายไปอยู่กับหนูครับบ้านหลังนี้ใหญ่มีห้องครัวมีสวนและมีที่ให้ยายปลูกผักเหมือนเดิม หญิงชราสั่นหัวเบาๆดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา ยายแก่แล้วลูกไม่ต้องลำบากเพราะยายหรอก ชายหนุ่มยิ้มและพูดด้วยเสียงหนักแน่น หนูไม่ได้ลำบากครับหนูแค่จะตอบแทนคนที่เคยยื่นมือให้ในวันที่ไม่มีใคร คำพูดนั้นเหมือนมีพลังบางอย่างที่อบอุ่นจนหัวใจของหญิงชราสั่นไหว เธอยกมือขึ้นลูบแก้มของชายหนุ่มและหัวเราะเบาๆทั้งน้ำตา หมู่บ้านเงียบสงัดมีเพียงเสียงลมพัดผ่านต้นไผ่ หญิงชราหลับตาสูดลมหายใจลึกๆเธอไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตที่เคยถูกลูกแท้ๆปฏิเสธ จะกลับมามีความสุขได้อีกครั้งเพราะลูกในหัวใจที่เธอเลือกเอง เย็นวันนั้นชาวบ้านพากันมาดูรถหรูที่จอดอยู่หน้าบ้านหญิงชรา หลายคนกระซิบถามกันว่าใครกันนะมาหายายพร้อมของมากมายขนาดนี้ หญิงชราเพียงยิ้มและพูดเบาๆว่า แค่ลูกชายของยายที่กลับมาบ้าน ชายหนุ่มหันไปมองท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีทองยามเย็น เขารู้ดีว่าไม่มีทรัพย์สินใดในโลกมีค่าเท่ากับรอยยิ้มของหญิงชราตรงหน้า และในขณะนั้นเองลมอ่อนๆพัดผ่านพร้อมกลิ่นข้าวสุกจากครัวเก่า บรรยากาศอบอุ่นเหมือนวันแรกที่พวกเขาพบกันอีกครั้งหญิงชรามองดูชายหนุ่มจัดโต๊ะอาหารไม้เก่าด้วยมือของตัวเอง เธอหัวเราะเบาๆเมื่อเห็นว่าเขายังจำได้ว่าต้องวางจานตรงไหนวางน้ำพริกไว้ข้างข้าว หนูยังจำได้เหรอว่ายายเคยสอนยังไง ชายหนุ่มตอบพร้อมรอยยิ้มอบอุ่นจำได้ทุกอย่างครับยายแม้แต่รสชาติน้ำพริกของยายหนูยังจำได้เลย เมื่อทั้งคู่ได้นั่งลงกินข้าวร่วมกันอีกครั้ง หญิงชราแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ภาพเด็กชายในวันนั้นยังชัดเจนในหัวใจของเธอ เด็กที่หิวโหยและอ่อนแอกลายเป็นชายหนุ่มที่มั่นคงและเปี่ยมด้วยเมตตา หลังอาหารค่ำชายหนุ่มเดินออกไปนอกบ้าน มองดูท้องฟ้ายามค่ำที่เต็มไปด้วยดาวระยิบระยับ ยายครับหนูอยากบอกอะไรอย่างหนึ่งเขาพูดเสียงเบา หญิงชราเดินออกมาช้าๆยืนข้างเขามือทั้งสองจับกันไว้แน่น หนูตั้งมูลนิธิให้ชื่อว่าหัวใจของยายครับ หญิงชราหันมามองด้วยสายตาตกใจ มันเป็นมูลนิธิที่ช่วยเด็กกำพร้าเหมือนกับที่ยายเคยช่วยหนู เธอเงียบไปชั่วขณะก่อนน้ำตาจะไหลอาบแก้มอย่างช้าๆยายภูมิใจในตัวหนูมากลูกเธอกล่าวเสียงสั่น ชายหนุ่มก้มลงกราบเท้าหญิงชราอย่างเคารพ เสียงลมพัดแผ่วเบาดอกไม้ร่วงหล่นจากต้นมะลิที่ยายปลูกไว้ข้างบ้าน กลิ่นหอมอบอวลในอากาศราวกับธรรมชาติร่วมยินดี จากวันนั้นบ้านไม้เก่าหลังนั้นไม่เงียบเหงาอีกต่อไป เด็กกำพร้าหลายคนได้รับโอกาสใหม่จากมูลนิธิของชายหนุ่ม หญิงชรากลายเป็นยายของทุกคนที่คอยเล่านิทานและยิ้มให้เด็กๆด้วยความรัก และทุกครั้งที่พระอาทิตย์ตกดิน เธอมักจะมองท้องฟ้าแล้วยิ้มเพราะรู้ว่าชีวิตของเธอไม่เคยสูญเปล่าเลย ค่ำคืนนั้นท้องฟ้าเหนือบ้านไม้เต็มไปด้วยแสงดาวส่องประกาย ลมอ่อนพัดกลิ่นดอกมะลิและข้าวใหม่ลอยเข้ามาในห้อง หญิงชรานั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ตัวเก่าที่ลูกชายเคยทำให้ เธอมองไปรอบๆบ้านที่ครั้งหนึ่งเคยเงียบเหงา แต่ตอนนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเด็กๆชายหนุ่มเดินเข้ามาพร้อมผ้าห่มในมือ เขาคลุมไหล่ของหญิงชราอย่างอ่อนโยน ยายหนูอยากให้ยายพักผ่อนเยอะๆจากนี้ไปหนูจะดูแลยายเอง หญิงชราหันมามองยิ้มอบอุ่นพร้อมน้ำตาที่เอ่อคลอ ยายไม่ต้องการอะไรอีกแล้วลูกแค่ได้เห็นหนูมีความสุขก็พอ แสงไฟจากตะเกียงส่องใบหน้าเหี่ยวย่นของเธออย่างนุ่มนวล เธอจับมือชายหนุ่มไว้แน่นรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไหลผ่าน ยายเคยคิดว่าชีวิตนี้เหลือแต่ความว่างเปล่าเธอพูดเสียงสั่น แต่ตอนนี้ยายรู้แล้วว่าความรักคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ชายหนุ่มก้มลงกราบหญิงชราอีกครั้ง เสียงหัวเราะของเด็กๆดังมาจากนอกบ้าน หญิงชราหลับตาสูดลมหายใจลึกรอยยิ้มยังคงอยู่บนใบหน้า ในหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความอิ่มเอม รุ่งเช้าแสงอาทิตย์ส่องลอดหน้าต่างไม้เข้ามาอย่างอ่อนโยน หญิงชรานั่งเงียบอยู่ตรงม้านั่งหน้าบ้าน ชายหนุ่มเดินออกมาพร้อมชาร้อนในมือ เขายื่นให้เธอพร้อมพูดเบาๆว่า ทุกเช้าที่หนูตื่นมาหนูจะขอบคุณฟ้าที่ส่งยายมาในชีวิตของหนู หญิงชรายิ้มดวงตาเปล่งประกายแม้มีรอยเหี่ยวย่น เธอจิบชาและมองเด็กๆที่วิ่งเล่นในสนาม เสียงหัวเราะของพวกเขาดังก้องในอากาศ ราวกับสวรรค์กำลังยิ้มให้กับชีวิตสองรุ่นที่เต็มไปด้วยความเมตตาและการให้อภัยหญิงชรามองดูเด็กๆวิ่งเล่นใต้ต้นมะม่วงใหญ่หน้าบ้าน ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะสดใส ภาพนั้นทำให้เธอย้อนคิดถึงวันแรกที่เจอเด็กชายข้างถนนเมื่อหลายปีก่อน หัวใจของเธอเต้นช้าแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ชายหนุ่มนั่งลงข้างๆพร้อมยื่นขนมที่ยายเคยสอนให้ทำ ยายครับหนูลองทำเองตามสูตรของยาย หญิงชราหัวเราะเบาๆพลางกัดคำเล็กๆรสชาติเหมือนเดิมเลยลูกแค่กลิ่นก็รู้แล้วว่านี่คือของหนู ทั้งสองมองหน้ากันด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ รอยย่นบนใบหน้าหญิงชรากลายเป็นสัญลักษณ์ของเวลา ส่วนรอยยิ้มของชายหนุ่มคือผลลัพธ์ของความรักที่เธอเคยมอบให้ ไม่มีคำพูดใดในตอนนั้นนอกจากสายตาที่พูดว่าขอบคุณ เสียงระฆังจากวัดใกล้ๆดังขึ้น ฝูงนกบินผ่านท้องฟ้าสีทองยามบ่าย หญิงชราหันไปพูดกับชายหนุ่มเบาๆหนูรู้ไหมความสุขของคนแก่คือการได้เห็นลูกหลานมีชีวิตที่ดี ชายหนุ่มจับมือเธอแน่นและความสุขของหนูคือการได้ตอบแทนยายในทุกลมหายใจ เย็นนั้นทั้งคู่เดินไปที่ทุ่งนาเล็กๆหลังบ้าน แสงอาทิตย์ตกกระทบกับน้ำที่ระยิบระยับ หญิงชราหยุดยืนมองภาพนั้นอย่างเงียบงัน สวยเหลือเกินเธอพูดเบาๆชายหนุ่มยืนข้างๆยายเงียบแต่ยิ้ม เธอเอื้อมมือขึ้นลูบหัวเขาเบาๆเหมือนตอนที่เขายังเป็นเด็ก หนูไม่ใช่แค่ลูกที่ยายเก็บมาเลี้ยงแต่หนูคือเหตุผลที่ยายยังอยากตื่นขึ้นมาทุกวัน คำพูดนั้นทำให้ชายหนุ่มน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เขาก้มลงกราบเท้ายายอีกครั้งท่ามกลางแสงอาทิตย์ยามเย็นที่อบอุ่นและสงบ และในค่ำคืนนั้นเสียงลมพัดแผ่วเบาผ่านหลังคาบ้านไม้ หญิงชรานั่งเงียบอยู่ริมหน้าต่างมองดูดาวระยิบระยับบนท้องฟ้า เธอยิ้มพร้อมพูดกับตัวเองเบาๆบางทีพระเจ้าคงให้ยายไม่มีบ้านในวันนั้นเพื่อให้ได้บ้านที่อบอุ่นกว่านี้ในวันนี้แสงจันทร์สาดลงมาบนใบหน้าของหญิงชราอย่างอ่อนโยน เธอนั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ไม้เก่าที่เริ่มซีดจางตามกาลเวลา สายลมเย็นพัดพาเสียงจักจั่นและกลิ่นดินหลังฝนตกเข้ามาในห้อง เธอหลับตาฟังเสียงธรรมชาติรอบตัวที่คุ้นเคยมาตลอดชีวิต ชายหนุ่มเดินเข้ามาอย่างเงียบๆพร้อมผ้าห่มผืนบาง เขาคลุมให้เธอและพูดเบาๆว่ายายครับหนูอยู่ตรงนี้นะ หญิงชราเปิดตายิ้มอย่างอ่อนโยน ยายรู้ลูกยายรู้ว่าหนูไม่เคยจากยายไปไหนเลย เธอจับมือของเขาไว้แน่นความอบอุ่นจากฝ่ามือหนุ่มส่งผ่านเข้าสู่หัวใจของเธอ ตอนยายไม่มีใครยายคิดว่าชีวิตคงสิ้นสุดลงแล้ว แต่วันนั้นที่เจอหนูยายได้ชีวิตใหม่อีกครั้ง ชายหนุ่มน้ำตาไหลเขาก้มลงกราบมือของหญิงชรา หนูต่างหากครับที่ได้ชีวิตใหม่เพราะยาย เวลาผ่านไปจนดึกสงัด แสงจันทร์ยังคงส่องเข้ามาอย่างอ่อนโยน หญิงชราหลับตาช้าๆพร้อมรอยยิ้มสงบ เธอรู้ว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรต้องเสียใจอีกต่อไป รุ่งเช้าแสงอาทิตย์แรกของวันส่องผ่านหน้าต่างไม้เข้ามา ชายหนุ่มยืนเงียบอยู่ข้างเก้าอี้ที่หญิงชราเคยนั่ง ใบหน้าของเธอนิ่งสงบเหมือนคนที่หลับฝันดี เขาคุกเข่าลงกุมมือของเธอไว้แน่นน้ำตาไหลอย่างเงียบงัน เขายิ้มทั้งน้ำตาแล้วพูดเบาๆว่า ยายหนูสัญญาว่าจะทำให้มูลนิธิของยายอยู่ตลอดไป เสียงเด็กๆวิ่งเข้ามาพร้อมเสียงหัวเราะ แสงแดดยามเช้าส่องกระทบภาพถ่ายของหญิงชราที่แขวนอยู่บนผนังไม้ รอยยิ้มของเธอในภาพนั้นอบอุ่นและอ่อนโยน ราวกับยังคงมองดูทุกชีวิตที่เธอเคยแต่ไว้ด้วยความรัก และในทุกลมหายใจของชายหนุ่ม ชื่อของยายจะยังคงอยู่ไม่ต่างจากแสงอาทิตย์ที่ไม่เคยดับจากฟ้า หลายเดือนผ่านไปหลังจากวันนั้นบ้านไม้เก่าที่หญิงชราเคยนั่งรอเสียงฝน ถูกปรับปรุงใหม่แต่ยังคงรูปร่างเดิมไว้ทุกอย่าง ชายหนุ่มจ้างช่างจากหมู่บ้านมาทำความสะอาดและซ่อมแซม โดยสั่งไว้ชัดเจนว่าอย่าเปลี่ยนกลิ่นของบ้านนี้เด็ดขาดเพราะที่นี่คือหัวใจของยาย ในห้องกลางบ้านภาพถ่ายของหญิงชราถูกวางไว้บนโต๊ะไม้ไผ่เล็กๆข้างภาพนั้นมีกระถางมะลิที่ชายหนุ่มปลูกไว้ด้วยมือของเขาเอง ทุกเช้าเขาจะเดินมาจุดธูปหนึ่งดอกแล้วยืนเงียบๆเสียงลมพัดผ่านผ้าม่านไม้ไผ่แกว่งเบาๆราวกับหญิงชรายังนั่งอยู่ตรงนั้น เด็กๆจากมูลนิธิเริ่มเข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่รอบบ้าน พวกเขาช่วยกันปลูกผักทำขนมและหัวเราะเสียงดังทุกเย็น ชายหนุ่มจะนั่งมองจากระเบียงด้วยรอยยิ้ม เพราะในทุกใบหน้าเขาเห็นภาพของตัวเองในวันวาน เด็กที่เคยไร้บ้านแต่ได้รับความรักโดยไม่ต้องแลกกับอะไรเลย เย็นวันหนึ่งเขาเปิดสมุดเก่าของหญิงชราที่เต็มไปด้วยลายมือสั่นๆในหน้าสุดท้ายเขาพบประโยคที่ทำให้ต้องหยุดอ่าน ชีวิตของยายอาจไม่มีค่าในสายตาใครแต่ถ้ารอยยิ้มของยายทำให้ใครสักคนไม่รู้สึกโดดเดี่ยวชีวิตนี้ก็คุ้มค่าแล้ว ชายหนุ่มน้ำตาไหลเงียบๆเขายกสมุดขึ้นแนบอกแล้วพูดกับภาพของหญิงชรา ยายครับยายไม่ต้องห่วงหนูจะทำให้ทุกคนยิ้มได้เหมือนที่ยายทำกับหนู เสียงระฆังวัดดังขึ้นจากที่ไกลๆ พระอาทิตย์ยามเย็นทอดแสงสีทองลงบนท้องนา เขามองท้องฟ้าแล้วเห็นเงาเมฆที่คล้ายใบหน้าหญิงชรา หัวใจของเขาอบอุ่นราวกับยายยังอยู่ใกล้ๆ และเมื่อคืนมาถึงเขาจุดตะเกียงดวงเล็กวางไว้หน้าภาพของเธอ แสงไฟสั่นไหวเบาๆส่องภาพรอยยิ้มของหญิงชราให้ดูมีชีวิตอีกครั้ง เขานั่งมองอยู่นานพลางพึมพำเสียงเบา ขอบคุณนะยายที่สอนให้หนูรู้ว่าความรักแท้จริงไม่ต้องมีสายเลือดร่วมกัน คืนเงียบสงบแสงตะเกียงยังส่องวูบวาบบนผนังไม้ ชายหนุ่มยังคงนั่งอยู่ตรงนั้นมือจับสมุดของหญิงชราแน่น กลิ่นดอกมะลิจากกระถางเล็กๆลอยเข้ามาแตะปลายจมูก สายลมพัดเบาๆราวกับเสียงกระซิบจากอดีต เขาหลับตาและภาพวันเก่าก็ย้อนกลับมาในหัวอย่างชัดเจน ภาพหญิงชรานั่งเย็บผ้าใต้แสงตะเกียง เสียงเธอหัวเราะเบาๆเมื่อเขาทำขนมไหม้ และคำพูดที่เขาไม่มีวันลืม อย่ากลัวจนไม่กล้าทำดีให้ใครนะลูก ชายหนุ่มลืมตามองภาพถ่ายบนโต๊ะอีกครั้ง ยายครับหนูสัญญาว่าจะไม่หยุดทำดีไม่ว่าชีวิตจะพาไปไกลแค่ไหน เสียงของเขาแน่นในลำคอแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น รุ่งเช้าเขาเดินออกมาหน้าบ้าน หมอกบางๆลอยคลอเคลียบนท้องนาเสียงนกเริ่มขับร้อง เด็กๆจากมูลนิธิวิ่งเข้ามาทักด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม พี่ครับวันนี้เราจะปลูกต้นไม้เพิ่มใช่ไหมครับ ชายหนุ่มยิ้มใช่จะเราจะปลูกไว้ให้ยายของเราด้วย เด็กๆหัวเราะและเริ่มช่วยกันขุดดิน ทุกต้นที่ปลูกคือสัญลักษณ์ของความรักความเมตตาและความทรงจำ ชายหนุ่มมองพวกเขาอย่างภูมิใจ เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นสูงเสียงหัวเราะของเด็กๆดังก้องไปทั่วไร่ สายลมพัดพาใบไม้ไหวเบาๆราวกับหญิงชรายังคอยมองจากที่ไกลด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ค่ำนั้นขณะแสงดาวเริ่มแตะขอบฟ้า ชายหนุ่มมองต้นไม้เล็กๆที่ปลูกไว้วันนั้น เขาพูดเบาๆราวกับบอกให้ฟ้ารู้ ยายครับต้นไม้ของยายจะโตขึ้นเหมือนที่หนูโตจากความรักของยาย เสียงลมพัดผ่านใบไม้ราวกับเสียงตอบรับ แสงดาวระยิบระยับเหนือบ้านไม้หลังเดิม และในทุกคืนที่เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า เขารู้ดีว่ายายยังอยู่ตรงนั้นไม่ได้จากไปไหนเลยหลายปีผ่านไป บ้านไม้หลังเก่ากลายเป็นมูลนิธิเต็มรูปแบบ มีอาคารเรียนเล็กๆห้องพักสำหรับเด็กและสวนผักที่ปลูกตามแบบของหญิงชรา ชื่อของสถานที่นั้นคือบ้านยายใจดี ทุกเช้าเด็กๆจะมายืนเข้าแถวหน้ารูปภาพของหญิงชรา พวกเขาจะไหว้และกล่าวพร้อมกันว่า ขอบคุณยายที่ให้พวกเรามีบ้าน เสียงใสๆของเด็กหลายสิบคนก้องไปทั่วลาน ชายหนุ่มยืนมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่อบอุ่น เขาเดินเข้าไปในห้องทำงานเล็กๆที่ยังคงเก็บของของหญิงชราไว้ทุกอย่าง ตะกร้าหวายใบเดิมยังวางอยู่มุมห้อง ในนั้นมีผ้าพันคอที่เธอถักไม่เสร็จ และสมุดบันทึกอีกเล่มหนึ่งที่เขาเพิ่งพบเมื่อไม่นานนี้ เขาเปิดสมุดออกช้าๆ ตัวอักษรที่สั่นไหวเขียนไว้ว่า ถ้าความดีของยายยังอยู่หลังจากยายจากไป ให้ใช้มันต่อเติมชีวิตคนอื่นนะลูก ชายหนุ่มยิ้มน้ำตาไหลเงียบๆเขาปิดสมุดอย่างระมัดระวังราวกับกำลังสัมผัสหัวใจของเธอ และเดินออกไปที่ลานกว้างซึ่งเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเด็กๆเย็นวันนั้นเขาจัดงานเล็กๆเพื่อระลึกถึงหญิงชรา มีการเล่านิทานเรื่องยายกับเด็กข้างถนน ซึ่งตอนจบของเรื่องเด็กๆต่างพากันปรบมือเสียงดัง บางคนถึงกับน้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว เมื่อแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ชายหนุ่มมองท้องฟ้าที่เปลี่ยนเป็นสีส้มทอง เขายกมือขึ้นพนมไหว้เบาๆยายครับหนูทำได้แล้วทุกอย่างที่ยายหวังไว้ ลมยามเย็นพัดผ่านดอกมะลิปลิวร่วงลงมาหยุดตรงปลายเท้าเขา เขายิ้มอย่างสงบ ในหัวใจของเขามีเพียงเสียงของหญิงชราที่ดังก้องอยู่เสมอ ความรักไม่ต้องยิ่งใหญ่แค่จริงใจก็เพียงพอ และในแสงสุดท้ายของวันนั้น เงาของชายหนุ่มและรูปภาพของหญิงชรา ทาบซ้อนกันบนผนังไม้เก่าที่เต็มไปด้วยความทรงจำ บ้านหลังเล็กๆแห่งนั้น ยังคงอบอุ่นเหมือนวันแรกที่ยายรับเด็กชายคนนั้นเข้ามาอยู่ด้วย คืนวันนั้นเงียบสงบแสงดาวทอประกายเหนือบ้านยายใจดี เสียงจักจั่นร้องคลอไปกับสายลมอ่อนๆที่พัดผ่านสวนผัก ชายหนุ่มยืนอยู่ตรงระเบียงบ้านมองไฟดวงเล็กๆจากห้องเด็กๆที่ยังไม่ดับ เขายิ้มอย่างพอใจ เพราะที่แห่งนี้ไม่ใช่แค่ที่พักแต่มันคือบ้านจริงๆเขาเดินลงไปยังลานหน้าบ้าน ที่นั่นมีต้นมะม่วงใหญ่ที่หญิงชราเคยชอบนั่งใต้เงา เขาก้มลงแตะพื้นดินตรงโคนต้นไม้ ยายครับหนูอยากให้ยายรู้ว่าทุกอย่างที่ยายสร้างไว้ยังคงเติบโตอยู่ตรงนี้ สายลมพัดเบาๆใบมะม่วงสั่นไหวเสียงคล้ายคำตอบจากใครบางคน เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าดาวดวงหนึ่งส่องแสงสว่างกว่าดาวอื่น และในแสงนั้นเขาเหมือนเห็นรอยยิ้มของหญิงชราอ่อนโยนอบอุ่นและเต็มไปด้วยความเมตตา รุ่งเช้าแสงอาทิตย์ลอดผ่านใบไม้ส่องถึงสนามหญ้า เด็กๆวิ่งเล่นส่งเสียงหัวเราะไปทั่ว ชายหนุ่มยืนมองด้วยรอยยิ้มก่อนจะพูดกับเด็กๆว่า จำไว้นะลูกความดีไม่ต้องรอให้มีมากแค่เริ่มจากใจที่อยากช่วยคนก็เพียงพอแล้ว เด็กๆพยักหน้าบางคนยิ้มบางคนจ้องตาเขาอย่างเข้าใจ จากนั้นพวกเขาก็เริ่มช่วยกันเก็บผักจัดของเตรียมอาหารกลางวันให้คนในหมู่บ้าน บรรยากาศเต็มไปด้วยพลังแห่งความอบอุ่นและความสามัคคี เมื่อถึงตอนบ่ายชายหนุ่มยืนมองบ้านไม้เก่าที่ถูกซ่อมจนสวยงาม เสียงหัวเราะของเด็กๆคลอไปกับเสียงลมที่พัดผ่าน เขาเอ่ยเบาๆด้วยหัวใจที่สั่นไหวยายครับหนูไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว และเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าอีกครั้ง แสงสุดท้ายตกกระทบป้ายไม้หน้ามูลนิธิที่เขาเพิ่งขัดเงา บนป้ายสลักไว้เพียงไม่กี่คำ บ้านยายใจดีเพราะความรักหนึ่งเดียวสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ทั้งโลก ชายหนุ่มหลับตาสูดลมหายใจลึก ลมเย็นพัดผ่านแก้มอย่างแผ่วเบาเหมือนมือของหญิงชราที่เคยลูบศีรษะเขาในวันเก่า และในทุกหัวใจที่เติบโตอยู่ในบ้านหลังนี้ ชื่อของยายยังคงมีชีวิตไม่เคยจางหายไปเลยค่ำคืนเงียบสงบกลับมาอีกครั้ง แสงไฟจากบ้านไม้ส่องแผ่วๆท่ามกลางเสียงจิ้งหรีดในสวน ชายหนุ่มนั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงต้นเดิมมือถือสมุดบันทึกเล่มเก่าของหญิงชราไว้แน่น เขาเปิดอ่านอีกครั้งแม้จะท่องจำได้ทุกถ้อยคำอยู่ในใจ ในหน้าสุดท้ายมีรอยขีดเขียนเบาๆเหมือนหญิงชราตั้งใจทิ้งไว้ว่า อย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่และอย่าปล่อยให้ความเหงาทำให้หัวใจแห้งแล้ง เขาอ่านช้าๆแล้วหลับตาสูดลมหายใจลึก กลิ่นมะลิจากกระถางข้างบ้านยังหอมเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ขณะนั้นเด็กหญิงตัวเล็กจากมูลนิธิเดินมาหยุดข้างเขา พี่ขยายของเราทำไมใจดีจัง ชายหนุ่มเงยหน้ามามองยิ้มบางๆ เพราะยายรู้ว่าคนที่ไม่มีใครต้องการแค่คนหนึ่งที่มองเห็นเขาจริงๆ เด็กหญิงพยักหน้าแล้วนั่งลงข้างเขาอย่างเงียบๆ เธอมองขึ้นฟ้าแล้วพูดเบาๆว่า หนูอยากให้ยายเห็นหนูโตเหมือนที่ยายเคยเห็นพี่ ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆพลางลูบหัวเด็กหญิง ยายเห็นอยู่แน่ลูกทุกดวงดาวบนฟ้านั่นคือสายตาของยาย ลมยามค่ำพัดผ่านใบมะม่วงไหวเป็นจังหวะ เสียงเด็กๆหัวเราะดังมาจากในบ้าน เขามองไปรอบๆทุกสิ่งที่เคยว่างเปล่าตอนนี้เต็มไปด้วยชีวิต เต็มไปด้วยความหวังที่หญิงชราทิ้งไว้ ในความเงียบของคืนที่มีเพียงแสงดาว ชายหนุ่มปิดสมุดบันทึกวางมันลงข้างตัว ยายครับเขาพูดเสียงแผ่ว หนูจะดูแลเด็กทุกคนให้ดีที่สุดเหมือนที่ยายเคยดูแลหนู เสียงลมตอบกลับเบาๆคล้ายเสียงหัวเราะของหญิงชรา แสงดาวดวงหนึ่งทอประกายสว่างขึ้นเหนือบ้านไม้หลังนั้น และในแสงนั้นเขารู้แน่ชัดในใจ ว่าความรักของยายยังไม่เคยจากไปไหนเลยรุ่งเช้าแสงแดดแรกของวันลอดผ่านกิ่งมะม่วง ส่องลงบนพื้นไม้หน้าบ้านที่ยังคงอบอุ่นเหมือนเดิม เด็กๆวิ่งเล่นกันด้วยเสียงหัวเราะก้องไปทั่ว ชายหนุ่มยืนมองภาพนั้นด้วยรอยยิ้มสงบในใจ เขามองเห็นเด็กหญิงคนเดิมถือดอกมะลิในมือ เธอวิ่งเข้ามาหาแล้วพูดด้วยความตื่นเต้น พี่ขนูเก็บดอกมะลิได้เต็มมือเลยจะเอาไปวางให้ยายค่ะ ชายหนุ่มยื่นมือออกไปรับแล้วก้มลงมองดอกมะลิขาวบริสุทธิ์ กลีบดอกสั่นไหวเล็กน้อยตามแรงลมเช้า ขอบใจมากนะลูกยายต้องดีใจแน่ๆ เขากล่าวพร้อมยิ้มดวงตาแฝงแววคิดถึง จากนั้นทั้งคู่เดินไปที่มุมเล็กๆข้างบ้าน ตรงที่หญิงชราเคยนั่งเย็บผ้าในทุกเย็น เด็กหญิงวางดอกมะลิลงบนโต๊ะไม้ไผ่ เธอพนมมือหลับตาแล้วพูดเสียงแผ่ว ยายคะหนูจะตั้งใจเรียนจะเป็นคนดีเหมือนที่ยายเคยสอนพี่คะ ชายหนุ่มมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่แน่นจนพูดไม่ออก เขาเพียงยกมือขึ้นไว้ตามเงียบๆ เสียงระฆังจากวัดใกล้ๆดังขึ้น กลิ่นข้าวสุกลอยมาตามลม บรรยากาศเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความรักและความทรงจำ เขายืนมองบ้านไม้เก่าที่หญิงชราเคยอยู่แล้วพึมพำเบาๆ ยายครับสิ่งที่ยายเริ่มไว้จะไม่จบแค่ตรงนี้ เย็นวันนั้นเขาเดินเข้าไปในห้องเก็บของเก่า พบตะกร้าหวายใบเดิมที่หญิงชราเคยใช้ใส่ขนม เขายกขึ้นมาเช็ดฝุ่นแล้วนำไปวางไว้ในห้องโถงใหญ่ของมูลนิธิ ข้างตะกร้านั้นเขาแขวนป้ายไม้เล็กๆสลักข้อความว่า ของยายที่เต็มไปด้วยความรัก เมื่อทุกอย่างเงียบลงในยามค่ำ ชายหนุ่มมองตะกร้าใบนั้นอีกครั้ง เขายิ้มทั้งน้ำตาแล้วพูดเสียงแผ่ว ยายครับหนูรักษาทุกสิ่งที่ยายฝากไว้ได้แล้วนะ ลมยามค่ำพัดผ่านเสียงไม้กระทบกันแผ่วเบา ราวกับเสียงหัวเราะของหญิงชราดังแทรกมาในอากาศ และในแสงดาวที่ส่องลอดหน้าต่าง เงาของชายหนุ่มกับตะกร้าหวายใบนั้น ยังคงอยู่เคียงข้างกันเหมือนยายไม่เคยจากไปเลย ค่ำคืนสุดท้ายของฤดูฝนมาเยือนอีกครั้ง บ้านไม้เก่าที่ยังอบอวลด้วยกลิ่นข้าวสุกและเสียงหัวเราะของเด็กๆ เปล่งประกายอบอุ่นในแสงตะเกียงสีทอง ชายหนุ่มยืนอยู่ที่ระเบียงมองท้องฟ้าที่มีดาวพราวเต็มผืนฟ้า เขาถือดอกมะลิหนึ่งดอกไว้ในมือ สายลมพัดเบาๆคล้ายเสียงกระซิบของใครบางคนที่เขาคิดถึงเสมอ ยายครับหนูทำสำเร็จแล้วนะ เขาพูดด้วยรอยยิ้มทั้งน้ำตาดวงตาเปล่งประกายด้วยความภูมิใจและความคิดถึง ในความเงียบของค่ำคืนนั้น เขาได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กๆดังมาจากในบ้าน เสียงนั้นอบอุ่นเหมือนวันเก่าที่หญิงชราเคยนั่งหัวเราะใต้แสงตะเกียง หัวใจของเขาเต้นช้าๆแต่เต็มไปด้วยความสุข เขาวางดอกมะลิไว้บนโต๊ะไม้ไผ่ข้างรูปของหญิงชรา แล้วพูดเสียงเบาขอบคุณนะยายที่สอนให้หนูรู้ว่าความรักไม่จำเป็นต้องเกิดจากสายเลือด แสงดาวเหนือหลังคาบ้านส่องลงมาพอดี กลีบดอกมะลิขาวสะท้อนแสงระยิบระยับราวกับมีชีวิต ชายหนุ่มยืนเงียบสูดลมหายใจลึกและยิ้มด้วยหัวใจที่สงบ บ้านหลังเล็กๆนั้นยังคงมีชีวิต เสียงหัวเราะของเด็กๆยังคงดังในทุกเช้า กลิ่นมะลิยังหอมในทุกสายลม และชื่อของหญิงชรายังคงอยู่ในทุกลมหายใจของบ้านหลังนี้ เพราะความรักแท้ไม่เคยจบลงมันเพียงเปลี่ยนรูปไปเพื่ออยู่ต่อในหัวใจของคนที่ยังรักอยู่เสมอ